ข้าจะขอรัก ขอรอเจ้าแต่เพียงหญิงเดียว
พี่ขวัญ
ข้าขอเลือดข้าเซ่นต่อหน้าศาลเจ้าพ่อไซ
คำสาบานทำให้คนสองคนอยู่ด้วยกันไปตลอดได้จริงหรือเปล่า น่าจะเป็นแบบการทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเชื่อมั่นมากกว่า ในสมัยนี้ก็อาจจะเป็นแค่เปลี่ยน status Facebook ว่า in relationship <laughs> แต่สมัยก่อนแม่รู้สึกว่ามันติดต่อกันยากอะกว่ามันจะสื่อสารกันกว่ามาเจอกันได้ต้องนัดกันแล้วนัดกันอีกอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คำสาบานเป็นเหมือนเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคู่รักได้ แต่สมัยนี้แป้งรู้สึกว่าการที่เราได้เจอกันทุกวันหรือว่าการอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนสาบานกันไกลๆนะ แต่ไม่รู้สึกว่ารักแท้สำหรับหนุ่มสาวผู้หญิงผู้ชายเนี่ยแป้งคิดว่ามันมีจริง คือตราบใดที่เรารักคนคนหนึ่งแล้วก็เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำแต่สิ่งดีๆให้เขา เวลาเขาทำผิดเราให้อภัยได้เราแบบพร้อมที่จะคุยกันพร้อมที่จะปรับตัวอะไรเงี้ยแป้งเชื่อว่านั่นคือ รักแท้แล้วอะค่ะ เพียงแต่ว่ารักแท้เนี้ยมันจะ อยู่อีกนานแค่ไหนอันนั้นเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถจะรู้ได้